สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่ Linlunla Channel ค่ะวันนี้นะคะแม่ลินก็พามาบุกสวน AirOrchid นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสวนกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แม่ลินเคยเห็นแล้วนะในประเทศไทย วันนี้จะพาชมนะคะ พาเชอปันมาเที่ยวด้วยเพราะว่าช่วงนี้ลูกก็คือแบบอยู่แต่ในห้องเนาะเขาก็พัฒนาการก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็เริ่มมีอาการหงุดหงิดเราก็เลยพาลูกอะมาเที่ยวในสวนนะคะ ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วเขาก็มีมาตรการในช่วงของโควิดนะคะ วันธรรมดาลูกค้าไม่ค่อยเยอะมาก ถ้าเกิดสมมติว่าแม่ๆกลัวที่จะเอ่อเจอคนเยอะก็มาวันธรรมดาก็ได้ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ เป็นช้อปปิ้งกล้วยไม้ที่แบบเยอะมากๆ แล้วเขามีแลบเองทุกคน ซึ่งบอกเลยว่ากล้วยไม้ถ้าเราแบบอยากจะหากล้วยไม้ดีๆอ่ะต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่ามีพันธุ์ที่แบบหายากมากๆอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยฮัลโหล สวัสดีทุกคนอ่ะยอมให้ป้าแคร์อุ้มแล้วนี่ อุ้มน้องดูอุ้มน้องให้นว่าถ่ายรูปก่อน อ้าวอ้าว นี่คือแม่ แม่แคร์
ขอเวลาปรับตัวหน่อย
พลังมันเยอะจังน้องกลัว โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปดูแลบของ Air Orchid กันนะคะ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ด้านในเนี่ยจะเป็นห้องกระจายโปรค่ะ และอันนี้ก็คือจะเป็นห้องที่เรามาขยายต้นต่ออีกช่วงหนึ่งก่อนที่เราจะสามารถนำออกปลูกได้
คืออะไรเหรอคะ
คือมันเป็นเหมือนขวดที่เราทำขวดแรกแล้วเราก็แบบเอาไว้ขยายโปรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลย ข้างหลังว่านะคะ ก็คืออันนี้เป็นเครื่องที่เขาทำวุ้นนะคะ เพื่อเอาไปใส่ให้เป็นอาหารของกล้วยไม้ที่อยู่ในขวดโหลต่อค่ะ
ใบพร้อมชนขวดลูกค้าสามารถซื้อแล้วออกปลูกได้เลย
อ๋อซื้อปุ๊บก็ดึงออกได้เลยนะ
ใช่มันจะมีสองกรณีที่ลูกค้าแบบอยากซื้อเพื่อไปเลี้ยงก่อน หนูก็จะเลือกคัดแบบต้นประมาณเนี้ยอยู่ใบยังไม่ถึงชนขวดใช่ค่ะ
ประมาณยังไม่เต็มขวด
แต่อย่างอันนี้ที่หนูมาวางขายหน้าร้านคือจะเป็นใบชนขวดลูกค้าสามารถเอาออกได้เลย
ดึงออกได้เลย
แต่ถ้าให้ดีแนะนำถ้าไม่กลัวแบบเสียดายขวดทุบเลย
อ
ใช่ แล้วก็ล้างวุ้นออกเนี่ยค่ะ
ืม แล้วมันเอาไปปลูกยังไงอะคะ
ก่อนแรกก็คือพอเราออกเสร็จเราจะผึ่งก่อนเหมือนเหมือนโรยแบบกระจายกระจายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอทิ้งระยะสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือสามารถพันกับกาบมะพร้าวแล้วก็กระถางหนึ่งนิ้วได้เลยใช่แล้วพอมันเริ่ม
ก็จะจับเองเกาะเอง
ใช่พอเริ่มโตอีกนิดนึงเราก็คือขยายเป็นกระถางสามนิ้วครึ่งได้เลย แล้วพอขยายสามนิ้วครึ่งหนูก็สามารถขายแบบ ยังไม่มีดอกก็ได้ หรือพอมีดอกหนูก็ขึ้นขายแบบยี่สิบห้าบาทหน้าร้าน
อื ถ้าถ้าขวดอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าเป็นเป็นหวายนะคะสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นแคทเป็นช้างก็จะอีกราคาหนึ่ง
ถ้าอย่างกล้วยไม้อันนี้อันนี้ก็คือแบบ
อันนี้คือหวายหมดเลย
อ๋อหวายก็คือสองร้อยกว่าบาท
ใช่
มันก็ไปปลูกได้หลายหลายต้นเลย
สองร้อยห้าสิบ ในขวดเนี่ยมีประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าต้น
โอ้โห โอเค ค่ะแม่แม่แล้วก็ข้างหลังแม่ลินนะก็เป็นแบบกระบองเพชรนะคะ ที่นี่อ่ะเขาไม่ได้มีแค่กล้วยไม้นะ คือเขามีทั้งกระบองเพชรมีทั้งแบบต้นไม้ที่กำลัง in trend มากๆเลยนะคะ ตอนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ นี่ ทุกคนคือแบบมาที่นี่แล้วคือเหมือนได้ล้างปอดอะ แต่วันนี้เสียดายค่ะ พอดีว่าด้านหลังสวนอะคือปกติเขาจะมีแบบสวนใหญ่ๆด้านหลังเนาะวันนี้เขาฉีดยาก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นโซนถ่ายรูปที่ว่าคิดว่าแบบสวยอีกโซนหนึ่งเลยค่ะ โอเคค่ะแม่แม่เมื่อกี้ก็ไปที่ AirOrchid เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ต้นไม้อะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่อ่ะเชปันเป็นยังไงสนุกไหมคะ ได้มาเที่ยว อืม ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะ <laughs> สนใจอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ชอบซิปค่ะ ทุกคน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนต่อนะป๊าป๊า
ไปดูบัว
ไป DubuaCafe อ่ะญาติแนะนำนะพี่แคร์แนะนำบอกว่าอยู่ไม่ไกลกันนะคะจาก AirOrchid นะคะ เห็นบอกว่าเนื้อที่แบบ กว้างมากนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่เป็นสิบกว่าคาเฟ่เลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนไปเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า
กินกัน
DubuaCafe นะคะ ก็นี่ไงมีแต่บัวเต็มไปหมดเลย เป็นไงคะชปันดูบัวค่ะ ดูบัวค่ะ
นั่นไงเขาปั่น
ดูสิคะชปันดูสิคะบัว
เขาปั่นไอเรืออยู่ใน
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ชปันทักทายทุกคนเลยค่ะ อุ้ยมีที่ขี่ของเด็กด้วยอะค่ะ ไงคะเชอปัน สวัสดีค่ะ อาจจะไปเล่นกับพี่เขาให้ได้เลย
เห็นไหมลูกเห็นพี่เขาขี่ไหม
อยากขี่เหรอคะ แดดมันร้อนมากเลยลูก ทากันแดดหน่อยนะคะ ตัวนี้แบบว่าอ่อนโยนกับผิวเด็กด้วย สปันช่วงหลังลูกตัวดำมาก
ลูก
ขอขอทาขาหน่อยค่ะ ทาหน้าได้ไหมทาหน้า ได้ไหมได้นะจริงๆแล้ว
ไม่ บ้านเธอเขาเอาเขาหลบแดดดีกว่าว่าน ฉันไม่มั่นใจในครีมเธอ
อันนี้มันสำหรับแม่ท้องก็ใช้ได้นะ
สำหรับแม่ใช่
แต่ก็เคยทาตัวเชอปันแล้วไม่แพ้ค่ะ
เออตัวได้ได้อนุญาต
ไม่แต่ว่า
ทาหน้าได้ไหมคะป๊าป๊า
อันหน้าเดี๋ยวขอคิดดูหน่อย
แสดงว่า ครีมแม่ไม่ผ่าน
นี่เห็นไหมทาหน้า
ป๊าป๊าบอกครีมแม่ไม่ผ่าน
หาหน้าลูกนี่เป็นอะไรที่สูงสุดแล้วนะว่าน
ก็ถ้าลูกแพ้ก็คือจบ
ก็คือแม่ผิดเต็มๆครีมนี้ไม่ต้องขาย
นี่ไงก็คือเอาให้ดูว่าถ้าทาแล้วลูกไม่แพ้ก็คือเด็กใช้ได้โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์ม buffalo นั่นคือควายนั่นเองเชฟปันดูอุ้ยดูดิดูดิ เชฟปันป้อนอาหารควายนะคะ เหมือนมัน
งงเหรอคะฮะ
ไม่สนใจของกินเลยปกติไม่สนใจของกิน
ปกติเห็นในหนังสือนะลูกหืม
เมหันไปถึงนู่นแล้วนู่น
ชอบไหม เต็มเลยนี่ขี้เขาอ่ะ ดีใจเหรอ ฮัลโหล
หล่อมากเลยอะ
หล่อมากเลย
หล่อกว่าตัวที่เธอขี่วันนี้
ตัวนั้นมันเดินหนีมันไปเลยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยตัวนี้หล่อสี
หล่อมากเลยอ่ะปรากฏเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงในจู่ก็เริ่มเลยนะ
เอาเหรอ
มีแต่ตัวผู้
ไหนขอดูสิ ไหนขอดูสิว้าวว้าว
เจปันฮะเจปัน
หันหน้าไปหาเขาเลย ใจ อุ้ยอุ้ยหมาพยศนะลูก ทุกคนบรรยากาศคือดีมากแล้วว่าว่าถ้าแบบมาตอนเย็นๆอ่ะบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้อีกเพราะว่าตอนนี้มันแอบร้อนนิดนึงแต่คือมีทั้งม้ามีทั้งควายมีทั้งสัตว์ต่างๆแล้วก็มีแบบ คือพื้นที่แบบกว้างมากไม่รู้จะเดินจบวันนี้ยังไงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เชปันก็ชอบมากด้วยนะคะเหมาะสำหรับการพาลูกมาเที่ยวซึ่งจริงๆตอนนี้เชปันต้องนอนแล้ว แต่เชปันยังไม่ ง่วงนะเนี่ย มันไม่นอน ได้บอกว่านางเป็นผู้ชายอ่ะ
แก่จะเป็นม้าแคะครับ
เออ
อ๋อมันอาจจะแก่ปะ
แก่แก่แล้วเนาะ
โอ้ใช่ม้าเด็ก
รู้ได้ไงว่ามันแก่เพราะว่ามันใหญ่เหรอ
มาแพ้
สะบัดมึงอย่ามาจับฉัน
สดีสดิ้งอะไร
อ่า นี่ก็สะดีดสะดิ้งเหมือนกัน <laughs> อ้าวฉันมันไปขี่เขาปะ ว้าว ฮัลโหล
นี่กระต่ายหูยาว
มันคิดว่าเรามีอาหารแต่เราไม่มี มันทำอะไรอ่ะ ทำไมมันสั่น
มันเหนื่อยมันร้อนมัน
คือตอนเขาสั่นอ่ะ <laughs> ก็เสียงกระต่าย กลัวป่ะ กลัวป่ะ กลัวป่ะ
ออกมาเล่นกับเชปันแล้วนะคะ
อ๋อเขาออกมาเล่นกับเชอปันนะคะ
น้องไม่กระโดดมากนี่ออกมาเล่นแล้วเนี่ยดูดู
ปันแม่ตกใจ
ไม่ใช่ไม่ต้องตกใจนะแม่ตกใจ
อ๋อเชอปันดูสิคะ
เขาออกมาเล่นด้วยนะเนี่ยเชปัน อ่าเขาออกมา warm welcome นะ
ไม่มี ไม่มีอาหารให้อ่ะ เอาจริงๆ คือที่มันกว้างมาก แม่เหนื่อยมากเหมือนกัน คือเขามีจักรยานให้เล่นนะคะแม่แม่ แต่คือด้วยความที่มากับลูกไง ก็เลยต้องเดิน รู้เลยว่าแม่ไม่ออกกำลังกาย
อ่ะหนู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  หนู
หาป๊าป๊าหาป๊าป๊า
น่ารักมากเลยดูสิ
จะบอกว่าที่นี่อ่ะเหมือนคล้ายๆสวนสัตว์ย่อมๆได้เลยนะแม่แม่เออแทนที่จะไปสวนสัตว์บางครั้งมาแบบนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีคาเฟ่แล้วก็มีสวนนั่งชิลด้วย แล้วก็มีสัตว์มีสัตว์เยอะมากแล้วก็ใกล้ชิดอีกอย่างไม่ต้องเสียเงินด้วยค่าเข้า
ปาน
มันคือกล้องแล้ว โอเคค่ะแม่แม่ก็สรุปรีวิวในส่วนของ DubuaCafe นะคะ ที่นครปฐมก็ recommend นะ คิดว่าโอเคเลยเป็นที่ที่เหมาะสำหรับแม่ ๆ ที่จะพาเด็กๆนะคะ ครอบครัวมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าเออที่กว้างมากที่กว้างมากนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ คาเฟ่อยู่ในนั้น บวกกับมีสัตว์ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะเจอเพราะว่าไม่ได้อ่านรีวิวอะไรมาก่อนเลยนะคะ เดินไปก็เหมือนกับได้เจอ สัตว์ใหม่ ๆ ในทุกๆ จุดเลยนะคะ ก็แนะนำมาก ๆ เลยนะคะ แม่ ๆ วันนี้แม่ลินขอไปก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลยเพราะว่าเดินเยอะปกติไม่ได้ออกกำลังกาย โอเค ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย